สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ก็มีมีดของหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้ก็มี2เล่ม2ขนาดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันนะคะ เล่มแรกนี่จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้ ด้ามรวมฝักก็อยู่ที่12นิ้วนะคะ นี่นะคะ ไม้เก่ามากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ชุดนี้ นี่นะคะ ไม้ก็เป็นไม้มงคลนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ ตรงนี้ก็ รัดด้วยทองฝาบาทนะคะ ความเก่านะคะ เก่าเก็บมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นะคะ ด้ามรวมฝักก็อยู่ที่12นิ้ว เฉพาะใบมีดก็อยู่ที่7นิ้วนะคะ ทุกท่าน รับชมด้านในกันนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระหนกดอกไม้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ร่องลึกกระดูกงูสวยงามนะคะ ชัดเจนนะคะ ทุกท่าน เป็นโพเต็มใบนะคะ โพเต็มใบยุคต้นๆนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คลอนนะคะ ใบมีดมีความหนานะคะ ทุกท่าน นะคะ เฉพาะใบมีความยาวอยู่ที่7นิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักก็12นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน นะคะ มีโพเต็มใบนะคะ ข้างก็แน่นหนานะคะ ทุกท่าน มีความเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ มีดหลวงพ่อเดิม นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเล่มต่อไปนะคะ เล่มนี้ก็ ด้ามไม้ฝักไม้ นะคะ ความยาว เล่มนี้อยู่ที่12นิ้วนะคะ ไม่ถึง12นิ้วดีนะคะ ทุกท่านขาดอยู่นิดนึง นะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ อันนี้ก็ จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นเงินนะคะ ทุกท่าน ความยาวไม่ถึง12นิ้วดีนะคะ ขาดอยู่นิดนึงนะคะด้ามรวมฝักนะคะ นะคะท่านใดอยากบูชาไปไว้ที่หิ้งพระหรือว่าติดตัวเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ พุทธคุณของท่านเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ มีดหลวงพ่อเดิม เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบมีดนี่ก็จะขาวนะคะ ไม่ดำนะคะ เป็นโพเต็มใบนะคะทุกท่าน โพเต็มใบ คลั่งมวลสารก็แน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คลอน นี่นะคะ ใบมีดเขามีความยาวอยู่ที่ 7 นิ้วนะคะทุกท่าน ใบมีดมีความยาวอยู่ที่ 7 นิ้ว ถ้าด้ามรวมฝักก็เกือบ 12 นิ้วนะคะ ขาดอยู่นิดนึงนะคะ ด้ามรวมฝัก แต่เฉพาะใบก็ 7 นิ้วนะคะ นะคะ โพเต็มใบนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ นี่นะคะ สุดท้ายก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ ช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นกมีดหมอนะคะ นกมีดหมอก็สวัสดีค่ะ